สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเขตปทุมวัน ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ สี่สิบแปด ที่ประชุมมีระเบียบวาระอาทิ รายงานผลการดำเนินงานตามแผนบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน ร่างกรอบแผนบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานสถาบันการดำเนินงานของคณะกรรมการอุทธรณ์และร้องทุกข์การบริหารงานบุคคล สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การขออนุมัติการสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาวิชาการพยาบาลสาธารณภัย การดำเนินการของหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดการประชุมพยาบาลแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่พยาบาลดีเด่น รางวัลเกียรติยศพยาบาล ผู้อุทิศตนเพื่อสุขภาพสังคมปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก และพระราชทานโล่ที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนกิจกรรมของสมาคม ทั้งนี้สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยตระหนักถึงบทบาทสำคัญในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อการเข้าถึงและคุณภาพการดูแลสุขภาพประชาชนได้จัดประชุมพยาบาลแห่งชาติจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์อภิปรายประเด็นปัญหาสุขภาพและแสดงปฏิญญาในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันโอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมซึ่งจัดขึ้นในหัวข้อสู่ระบบการพยาบาลจักรวาลนฤมิตในสังคมสูงวัยหลังภัยพิบัติโรคระบาดเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และทักษะการใช้เทคโนโลยีจักรวาลนฤมิตซึ่งเป็นโลกเสมือนจริงเข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบการบริการสุขภาพของประชาชน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจักรวาลนฤมิตเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวาระครบรอบร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นนิทรรศการเสมือนจริงจัดแสดงเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพพระกรณียกิจด้านสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์ นอกจากนี้ภายในงานได้นำเสนอความก้าวหน้าของระบบการพยาบาลผลงานนวัตกรรมวิชาการงานวิจัยบรรยายโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆทั้งในและต่างประเทศ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเขตบางกะปิในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน เจ็ด คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรี รับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันสองร้อยสิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตดำเนินภารกิจอุดมศึกษาในพันธกิจหลักสี่ด้านคือการผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยมีการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ให้ทันต่อการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ ให้ความสำคัญกับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มีการขยายโอกาสทางการศึกษาไปยังผู้เรียนชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นด้านการวิจัยและการบริการวิชาการ มีการส่งเสริมพัฒนาให้มีผลงานทางวิชาการ ทั้งให้บริการสำหรับชุมชนต่างๆ ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถพัฒนาชุมชนตนเองได้ นอกจากนี้ยังเผยแพร่งานด้านวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ให้ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทย ธำรงไว้อย่างยั่งยืน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกเพทายสังเอียดเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่รวม สามร้อยเจ็ดสิบสาม คนณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเขตราชเทวีซึ่งให้การสงเคราะห์และพัฒนาเด็กอายุ ห้าถึงสิบแปด ปีที่ขาดผู้อุปการะได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมให้ได้รับการศึกษาสามารถประกอบอาชีพช่วยเหลือตนเองได้ในอนาคต ส่วนที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพัสตราพรแดงเทศเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่ซึ่งเปิดดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กพิการทางสมองและปัญญาเพศหญิงเด็กกำพร้าเด็กเร่ร่อนเด็กประสบปัญหาครอบครัวรวม สามร้อยเก้าสิบสาม คนโดยให้บริการด้านปัจจัยสี่ บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายจัดให้ได้รับการศึกษาและพัฒนาตามความเหมาะสม และที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประเสริฐฉัตรชัยศักดิ์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่จำนวน สี่ร้อยสิบห้า คนซึ่งให้บริการสงเคราะห์ฟื้นฟูและพัฒนาเด็กพิการทั้งการมองเห็นการได้ยินทางร่างกายและการเคลื่อนไหวทางสติปัญญาและพิการซ้ำซ้อนทั้งชายและหญิงให้มีโอกาสได้รับการศึกษาฝึกอาชีพการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายอย่างเหมาะสม ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลให้ประชาชนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด
องคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการราชภัฏคนของพระราชาร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดตามรอยพ่อของแผ่นดิน วันนี้ที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขน พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการราชภัฏคนของพระราชาร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดตามรอยพ่อของแผ่นดินของสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง ห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติโดยมีนายกองค์การนักศึกษาประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสามสิบแปดแห่งเข้าร่วมอบรมหลักสูตรฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้ปฏิญญาสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ทั้งนี้กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินการส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนานักศึกษาร่วมกันในรูปแบบของการฝึกอบรมและพัฒนาเพื่อให้นักศึกษามีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัยตลอดจนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store พร้อมกันนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หก ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ